ครับทุกคนในทำเนียบรถบิ๊กไบค์เมืองอ่าในบิ๊กไบค์โลกนะครับในยุคนึงการแข่งขันของค่ายผู้ผลิตต่างๆเนี่ยเขาก็นำเรื่องของความเร็วสูงสุดมาเป็นจุดเด่นจุดขาย ซึ่งหนึ่งในรถที่ ชูเรื่องความเร็วนะครับก็มี Suzuki Hayabusa นะครับติดอันดับอยู่ด้วยนะครับ ซึ่ง Suzuki Hayabusa เนี่ยเป็นรถที่ถือได้ว่ามันมีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีการพัฒนามาตั้งแต่ปีโมเดลแรกๆเนี่ยเป็นประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เก้าเก้า เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ผ่านมา แรกเป็น gen ใหญ่ก็เรียกว่าสาม generation แล้วนะครับ ซึ่งแต่ละ generation เนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงพัฒนาต่างๆ มากมาย มีการ ปรับเพิ่มแรงม้าเพิ่มความเร็วอะไรต่างๆ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Hayabusa ทั้งสาม gen ว่าแต่ละคันมันมีจุดเด่นยังไงบ้าง ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่เจ้าของรถ Hayabusa ที่ถือว่าเป็น gen หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับพี่ก้าวสวัสดีครับพี่เอกพี่ก้าวแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมเอกกีรถเก่าครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมก้าวเจนหนึ่งครับ
ครับผม พี่เอกอย่างนี้คือ Hayabusa เนี่ยตั้งแต่ ที่เขาตั้งใจพัฒนามาเลยคือตอนนั้นน่ะอย่างที่ที่บอกไปว่าค่ายผู้ผลิตเนี่ยเขาแข่งกันเรื่องความเร็วเนาะ
ใช่ครับ
ก่อนที่ Hayabusa จะแจ้งเกิดเนี่ยตอนนั้นเป็นแบล็คเบิร์ดเนาะที่เป็นเจ้าของสถิติความเร็วสูงสุด
ใช่ครับแบ็คเบิร์ดครับ
ครับผมตอนนี้ Hayabusa ไอ้ทางซูซูกิเองก็พัฒนา Hayabusa ขึ้นมา เพื่อจะเป็นรถที่เร็วกว่า
ใช่ครับ ใช่เอาไปฆ่าแบ็คเบิร์ดนี่แหละ
ครับผมอย่างที่บอกมันมาตั้งแต่เรื่องการตั้งชื่อละ
ครับ
Hayabusa ก็คือนกเหยี่ยวชนิดหนึ่ง
ใช่
ครับซึ่งเหยี่ยวขนาดใหญ่ซึ่งกินนกเป็นอาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันก็กินไอตัวนกแบล็คเบิร์ดนี้ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมก็เลยเกิดว่าเป็นชื่อของมันฮายาบุสะตัวนี้
ใช่ ก็คือคู่กัดกันมาเลย
ครับผม
ครับ
gen gen หนึ่งมันเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปีไหนครับพี่พี่เก้า
ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ
เก้าเก้าเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม ตอนอย่างอย่างตัวของพี่เก้าตัวนี้เป็น gen หนึ่งปีอะไรครับ
ครับ ปีศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่
ครับผม
คือจริงๆ gen หนึ่งเนี่ยมันตั้งแต่เก้าเก้าต่อเนื่องยาวนานมาเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
กี่ปีนะ
พัฒนามาสูงสุดจบที่ปีศูนย์เจ็ดครับ
ครับผม
แล้วพอขึ้นปีศูนย์แปดก็จะเปลี่ยนเป็น generation ที่สอง
ครับผม
ใช่ครับ
โฉมแรกปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเลยตอนนั้น
ครับ
สถิติความเร็วสูงสุดของ gen หนึ่งที่มันทำไว้เท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยสี่สิบครับ
สิบ
สามร้อยสี่สิบ
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
ซึ่งเร็วกว่าแบล็คเบิร์ดแล้วครับผม
ใช่ครับเร็วแบบเร็วกว่า
แต่หลังจากนั้นทราบมาว่าหลังจากปีสองพัน เขามีอะไรนะสนธิสัญญาสุภาพบุรุษคือค่ายผู้ผลิตญี่ปุ่นฝรั่งอะไรแล้วแต่
ครับ ห้าม กำหนดความเร็ว
กำหนดความเร็ว
ใช่ครับ
คือ ไม่ไม่คุยเรื่องความเร็วเกินสามร้อย
ใช่ครับ
นะครับเพราะหลังจากนั้นแสดงว่าหลังจากนั้นหลังจากปีสองพันยี่สิบมา
ครับ
เขาจะไม่เคลมเรื่อง
ก็จะปรับเปลี่ยน
ครับผมแต่ก็ยังถือว่า
ครับก็จะปรับเปลี่ยนเรื่องความเร็ว
ฮายาเขายังเป็น
เร็วที่สุดในโลก
รถที่สุดอยู่ครับ
ครับ
อย่าง gen gen แรกเนี่ยครับเครื่องยนต์พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นไงพี่ก้าว
พื้นฐานเครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ
อ่า
แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ครับผมพี่พี่พี่ครับ ไอตัว Gen หนึ่งเนี่ยตั้งแต่โมเดลแรกจนถึงโฉมสุดท้ายของ Gen หนึ่ง
ครับ
มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับ
ก็ถ้าอย่างอย่างตัวของ Gen หนึ่งอะนะครับก็เขาก็จะมีมีแบ่งในเรื่องของเอ่อตัว
ฮะ
Standard
ฮะ
กับตัว Limited ตัว Limited ก็อาจจะเป็นเฟรมดำ
ครับ อ่า
ครับ อย่างระบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนกันหมด
ครับ
ครับ
อ่าสีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีกี่สีใน Gen หนึ่ง
โอ้
ถ้าพูดถึงสีมันต้องตามปีนะครับแต่ละ
ครับฮะ
ใช่แต่ละ
ปีเนี่ยจะออกไม่ต่ำกว่าไม่ซ้ำกันกว่าประมาณห้าถึงหก
ไม่ซ้ำกัน
เจ็ด สีครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ตามเวอร์ชั่นของเขาในยุคแต่ละปี
ครับผม ครับอย่างพี่ก้าวเนี่ยปีศูนย์สี่จริงๆแล้วมันเป็นสีอะไรครับ
จริงๆแล้ว ศูนย์สี่ คันนี้เป็นสีขาวครับ จะเป็นอีกลายหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่ามันเก่าหรือว่าตามอายุงานเขาเราก็เลยทำการทำสีใหม่
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าผมชอบสีในของลายของ Gen สอง ก็เลยเอา
อ่า
Gen สองมาใส่ไอ้สีของ Gen หนึ่งเพื่อให้
มาใส่ใน Gen หนึ่ง
ครับผม
มันดูเอ่อใหม่ขึ้นดูดีขึ้นประมาณนี้ครับ
อืม ครับผมแล้วพี่ก้าวถามจริงๆทำไมพี่ก้าวถึงมาเลือกเล่น Hayabusa
คือโดยหลักๆที่เลือกเล่น Hayabusa และเล่น Gen หนึ่ง ก็คือชอบเลยก็คือความดิบเถื่อนของเขาแล้วก็
ครับ
story ของเขาแล้วก็ตำนานของเขาก็คือมันเหมือนเป็นรถที่ฆ่าไม่ตาย
อ่า อ่า ครับ
รุ่นใหญ่เห็นหรือคนเล่นเห็นเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่านี่คือ Hayabusa
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ครับผมคือในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ Gen หนึ่งอาจจะยังไม่เยอะไหม
ใช่ครับ
Gen หนึ่ง เทคโนโลยีก็คือว่าความดิบของเขาอะครับ มันจะไม่เขาเขาจะไม่ขายเรื่องเทคโนโลยี Gen หนึ่ง เขาจะขายเรื่องความแรงอย่างเดียว
ครับ อ่า
แม้กระทั่ง เอ บี เอส เนี่ยเลิกคุยเลยไม่มี
ครับ อ่าอ่า
แล้วมาข้าม generation ที่สองจะมี traction control ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ Gen หนึ่งเนี่ยจะไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ
ก็คือต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขับรถมามีประสบการณ์พอสมควรที่จะควบคุมเขาได้แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยทางอย่างผมส่วนตัวเนี่ยผมไม่แนะนำให้มือใหม่เข้ามาเล่น
อ่า ครับ ฮะ
เพราะว่าค่อนข้างเป็นอันตรายกับ
อืม ครับ
มือใหม่ครับผม
ครับ
เพราะรถค่อนข้างจะแรง
ครับ
ครับ
แรงด้วยอันหนึ่งแล้วผมว่าน้ำหนัก
แรงด้วยใช่ น้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำ
ครับ
ด้วยอีก
จริงๆน้ำหนัก
ใช่
เวทหนึ่ง
มีปัญหาไหมครับพี่ว่า
ก็คือจริงๆ ถ้าคนที่จะขี่รถระดับพิกัด
ฮะ
ซีซีสูงๆได้ก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์
ครับ อ่า
เยอะนิดนึง ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาดีกว่า
ครับผมคือต้องมี
ครับ
skill ในการขับขี่บ้าง
ใช่ครับ
ไม่ใช่มือใหม่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ครับผมแล้วพี่ก้าวครับรถใหญ่ขนาดนี้หนักขนาดนี้พี่ก้าวการใช้งานเป็นไงบ้าง
ถ้าพูดถึงว่าเรื่องของน้ำหนักเนี่ยคือมีผลแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเราใช้ความเร็วต่ำเนี่ยมันจะควบคุมยาก
ฮะ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้ความเร็วในระดับหนึ่งที่ไม่ไม่เรียกว่าสูงมากเนี่ยจะสามารถควบคุมได้ง่าย
ฮะ ครับ
แต่ค่อนข้างจะอันตรายถ้าความเร็วสูง เพราะรถเขาจะมีน้ำหนักและคุมยากกว่าเดิมอีก
อ๋อ
ก็คือต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ความชอบ
ครับ
ล้วนๆนะครับ ถึงจะขับได้จริงๆ
ฮะ ครับแล้วจากที่พี่ก้าวใช้มาคันนี้มีการพัฒนาตกแต่งอะไรไปบ้างครับคันในตัวรถคันนี้
ก็คันนี้เหรอครับ คันนี้ส่วนมากจะยืนพื้นเป็น standard
ครับ
ก็คือเราอยากได้เอกลักษณ์ของ Gen หนึ่งไว้ แต่ที่เราผมชอบส่วนตัวคือผมชอบโยชิมุระ
ฮะ ฮะ
ผมก็ได้ใส่ท่อ full
ครับ
ไทเทเนียมของโยชิมุระเข้าไปแค่ชุดเดียวแค่นั้นก็พอละ
อืม ครับ
เพราะว่าเรารักษาเอกลักษณ์ของรถเอาไว้ครับ
ฮะ เออคือในส่วน
ครับชอบชอบเดิม
ส่วนเครื่องยนต์อะไรไม่ต้องไปไปยุ่งกับเขาเลย
ไม่ต้องไปยุ่งเลยครับ
ไม่ต้องเลยครับ
ครับผม ท่อใบเดียว
ใช่
จบแล้ว
ได้แรงม้าเพิ่มความเร็วเพิ่ม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ความแรงเพิ่มขึ้นอ่าครับ
ใช่ครับ
ปกติส่วนใหญ่พี่ก้าวใช้งานยังไงครับขับขี่ใช้งานประจำวันหรือออกทริปอะไรอย่างนี้
โดยส่วนมากแล้วถ้าใช้ก็คือจะ เน้นออกทริปมากกว่า
ครับ
นะครับ เพราะว่ารถแบบนี้ไม่ไม่เหมาะที่จะใช้ในเมืองอยู่แล้วหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่า ครับ อ่า
ก็คือ meeting บ้างออกทริปบ้างตามคนที่รัก
ครับ อ่า
Hayabusa ด้วยกันไปด้วยกันประมาณนี้ครับ
ครับ อ่าและอย่างคันนี้โมเดลปีศูนย์สี่ซึ่งถือว่าก็อายุค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ
การดูแลบำรุงรักษา
คืออย่างนี้ครับผมเอ่อขอเท้าความแล้วกันอย่าง
ครับ
Hayabusa เนี่ย warranty เขาออกจากศูนย์เลยนะครับ คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล
ครับ
คันนี้อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลก็คือเรื่องเครื่องเนี่ยผมยังไม่มีปัญหาก็คือผมยังใช้ตามปกติ
อ่า ครับ
ส่วนอะไหล่ที่เสื่อมไปตามสภาพอาทิเช่นสายหม้อสายหม้อน้ำระบบสายไฟหรืออะไรพวกนั้นอ่ะมันก็ต้อง
ฮะ
maintenance กันอยู่แล้ว แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องอ่ะ
อ่า ครับ
อันนี้ปล่อยได้เลยครับ ไม่ต้องอะไรละ
อ่า
แค่ขอแค่ดูแลพื้นฐานให้ถึงก็พอ
ครับ
ครับผม
ใช่น้ำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายอะไรตาม
อ่า
อ่าน้ำยาหล่อเย็น
ระยะน้ำยา
ครับ
น้ำมันเครื่องอะไร
หล่อเย็นครับ
อ่า
เงี้ยครับ
ครับ
ระบบไฟแบตเตอรี่อะไรก็ไม่ค่อ่ยไอ้นี่ตามอายุ
ใช ครับตามอายุของเขา
ครับ
ใช่
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
เครื่องยนต์นี่
เนี่ย
ใช้ standard ได้เลย
ครับ
ครับ
โอเคครับก็นี่ก็คือประมาณ Gen หนึ่งเขาก็ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่ก้าวมากครับวันนี้ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ครับ
ครับ
เราไปดูตัว Gen สองว่ามีการพัฒนาไงกันบ้าง
Gen สอง
ครับผม
ได้ครับ
ครับก็มาถึง Gen สอง
ครับ
ของ Hayabusa นะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยศแนะนำตัวกับเพื่อนหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตไฮยา Gen สองครับ ปีสิบแปดครับ
ครับผม ครับผมพี่โอ๊ต คำถามแรกเลยทำไมถึงเลือกเล่น Hayabusa
เป็นรถในฝันครับ
ครับ
ครับ คิดว่าวันหนึ่งถ้ามีบิ๊กไบค์คันแรกต้องเป็นฮายา
ฮะ
ใช่ครับ
คือนี่คือคันแรกเลย
ใช่ครับ คันแรก
ที่ แล้วคันแรกเลยเล่นซะใหญ่เลยพันสามเลย
ใช่ครับ
ครับมีประสบการณ์ขับขี่บิ๊กไบค์มาก่อนไหมเลยตอนก่อนนั้น
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยครับแต่ชอบก็ตัดสินใจเลือกคันนี้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็น Gen สอง
เอ่อโอกาสมาช่วงนี้พอดีแต่ว่ามองตั้งแต่ Gen หนึ่งเลยครับ
ครับ
คือผมเล็งรถฮายาไว้ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดปี
ครับ
ใช่ แล้วก็มาได้ซื้อตอนอายุประมาณสักยี่สิบห้าใช่ครับ
ครับ ใช้คันนี้มานานเท่าไหร่แล้วครับพี่โอ๊ต
ประมาณหกปีครับ
หกปีแล้วนะครับคันนี้เป็นโฉมโมเดลปีอะไรครับ
ครับ
เอ่ออันนี้ก็เป็น Gen สองครับ
ครับ
อันนี้ตัวปี
มันตั้งแต่สิบสามมาใช่ไหม
ใช่ Gen สองเนี่ยก็คือจะเริ่มตั้งแต่ปี สิบสาม ขึ้นมา
อ่า
ครับ
ครับ
ปี สิบสาม ขึ้นมา
อืมครับก็ สิบ เกือบสิบปีได้แล้วครับผม
อ่าชมนี้จะสิบกว่าปีแล้ว
โฉมนี้ประมาณสิบปีครับ
สิบปีอ่ะ
สิบปี
ตั้งแต่ที่พี่โอ๊ตใช้มาคันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับ Hayabusa
ถือว่าเป็นรถที่ดีเลยนะครับ
ฮะ
ครับ
อ่า
ผมว่า มันมันโอเคอะเพราะว่าเคยขี่กับตัวพันซีซีอะไรแบบนี้คือเรา
ครับ ฮะ
กินเต็มครับ
ครับผมคือพี่โอ๊ตเนี่ยตัวตัวค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นกับรถที่
ใช่ เหมาะกับสรีระ
อ่า
เหมาะกับสรีระ
ครับ
ท่านั่งอะไรต่างๆการควบคุมรถพี่โอ๊ตว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคตอบโจทย์เลยครับสำหรับคนตัวใหญ่นะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่าจุดเด่นของ Gen สอง
ครับ
พี่โอ๊ตพี่เอกมันมีจุดเด่นหรือความแตกต่างจาก Gen หนึ่งยังไงบ้างครับ
โอ้ก็จริงๆการเปลี่ยนแปลงของ Haya นะครับระหว่าง Gen หนึ่งกับ Gen สองอ่ะก็จะเปลี่ยนแปลงไปเกือบ เปลี่ยนโฉมเลยดีกว่า
อ่า
ครับเปลี่ยนโฉมเลยก็อ่าจาก Gen หนึ่งมา Gen สองใช่ไหมครับก็จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ fairing
อ่า
ครับ fairing ถังน้ำมัน
ครับ
ครับอันนี้ภายนอกนะครับแล้วก็ระบบ
ฮะ
ระบบควบคุมครับอย่างหน้าปัดเรือนไมล์อย่างเงี้ยครับก็จะต่างกัน
อ่าครับ ครับ
ครับผมแล้วก็ระบบเบรก
อืม
ครับระบบเบรกก็จะให้มาดีขึ้น
ครับ
พัฒนามาดีขึ้น
อ่า
ครับถ้าเป็นปีฮายา Gen สองปีสิบสามก็จะมี เอ บี เอส ขึ้นมาแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็ให้ปั๊ม Brembo มา
ครับผม
ครับ
ซึ่งเครื่องยนต์พื้นฐานเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น พันสามร้อยสี่สิบ ซีซี
ครับ
ครับแต่มันปรับจูนให้มีแรงม้ามากขึ้นกว่า
มากขึ้น
Gen หนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นความเร็วมากกว่า
ความเร็วก็มากกว่า
ครับผมแต่จุดสังเกตอันหนึ่งคือที่เรือนไมล์ที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ครับ
คือเรือนไมล์ตัวนี้
เรือนไมล์
อ่าความเร็วสูงสุดมันอยู่
ก็แล้วแต่ตามแต่สเปค
ครับ
ของแต่ละประเทศด้วย
อเมริกาญี่ปุ่นไม่เหมือนกันอ่า
ใช่ครับ อเมริกาญี่ปุ่นแคนาดาไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
อ่าอ่า
นั่นแหละครับ
คือภาพรวมก็ประมาณนี้
ครับ
และส่วนอ่าระบบช่วยเหลือหรือระบบอะไรต่างๆโหมดการขับขี่อะไรอย่างนี้มีไหมครับใน
ใช่เขาก็จะมี
Gen สอง
มี A B C ครับ
โหมด เอ บี ซี
ครับผม
A ก็คือแบบเหมือนอารมณ์แบบรถสปอร์ตเลย
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็สองก็คือ B ก็คือลดลงมาแบบขับชิ
ครับ
ครับ
วๆสามตัว C ก็คือประมาณแบบช่วย save ความปลอดภัยในช่วงฝนตก
อ่า
ใช่ครับก็คือลดลงมาป้องกันรถล้อฟรีอะครับ
ครับ
ใช่
ครับผม
ประมาณนั้น
ก็จะเหมือนอารมณ์เหมือน traction control
อ่าก็ก็คือแต่ละโหมดมันจะอ่าเรียกว่าปล่อยพละกำลังมาลดหลั่นกันลงไป
ครับ ใช่ไม่เหมือนกันใช่ครับจะ
ใช่ครับ
แล้วเท่าที่พี่โอ๊ตใช้มาครับสามโหมดมันแตกต่างกันชัดเจนไหมครับ
ไม่เหมือนกัน
ต่างเยอะเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใช้ A อย่างเดียวเลย
อืม
เพราะว่าถ้าว่า A นี่คือคือติดมือเลยครับ
ครับ
ครับ
<laughs> ครับ
เออ
แล้วก็ B ก็ลดลงมาแล้วก็ถ้า C นี่ก็คือนิดนึงครับมันมันมันจะ
ครับผม
ครับ
save ลงมาเยอะเลย
อืม
ใช่เพราะว่าถ้าว่าเหมือนฝนตกผมก็ปรับลงมานะครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ่า
ก็ช่วยช่วยในเรื่องการขับขี่มากขึ้น
ครับ
save ความปลอดภัย
safety มากมากมากขึ้นครับ
อ่าครับแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าระบบเบรกเขามีการปรับปรุงตัวนี้มันแตกต่างจาก
ครับ ครับ
Gen หนึ่งยังไงครับ
ก็ถ้าเป็น Gen หนึ่งอะครับจะใช้ระบบเบรกหน้าของ Tokyo หก pot
อ่า ครับ
นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นให้ Brembo มาเลย
อ่า
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็น Gen สอง Gen สอง ปีแรกๆอะครับปี ศูนย์แปด ขึ้นมาจะเขาจะให้เป็น Nissin
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นปี สิบสาม เนี่ยจะให้มาเป็น Brembo แล้วอ่าเขาก็จะพัฒนา
อ่า ครับ
แต่ละแต่ละปีขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
คือใน Gen สองเองเนี่ยในยุคช่วงของ Gen สองเขาก็มีการปรับปรุงในแต่ละปีอยู่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
อืมครับก็นี่ก็คือหลักๆหลักๆเลยเห็นชัดเลยคือ
ครับ
fairing ภายนอก
ใช่ครับ
ไฟหน้าไฟท้ายแตกต่างกันแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
หลักๆที่เหมือนกันก็การตกแต่งการอะไรก็จะ
ครับผม
มีส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนท่อ
ฮะ
พอเพียงพอแล้ว
ครับอย่างคันนี้ของพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตทำอะไรบ้างครับในการ
ครับ
เปลี่ยนท่อมาก็เป็นชุดคาร์บอนนะครับ
ตกแต่งเพิ่มเติม ครับผม
ใช่ครับ
อ๋อจะเป็นชุดอ่า
ท่อโยชิ
ท่อโยชิ
ครอบเฟรมอ่าครับผม
ใช่ครับแล้วก็เป็นครอบเป็นครอบเฟรม
ครับ
แล้วก็เป็นของต่าง
ครับ ครับของ
คือจริงๆเนี่ยรถใหญ่พิกัดขนาดเนี้ยไม่ค่อยมีใครทำเครื่องยนต์ไหม
ไม่ค่อยครับน้อยเพราะว่าถ้าโดยนิสัยของพื้นฐานของ
หรือ ครับ
Suzuki อยู่แล้วอะ
อ่า
ผมโดยส่วนตัวนะครับผมว่าเครื่องค่อนข้างจะทน
อ่า อ่า
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
และพละกำลังเขาเขาสูงอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ครับ
นั่นแหละครับดังนั้นคนที่ใช้ Suzuki เนี่ยจะไม่ค่อยได้แต่งเครื่องยนต์กัน
ครับ
จะแต่งแต่ภายนอกอาจจะเสริมท่อเรื่อง
อืม
performance นิดนึงท่อกรองเอ้ยท่อกรองอากาศอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อ่าครับ แล้วแล้วส่วนใหญ่ในการบำรุงรักษาก็ basic
basic
ใช่ครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
ครับ
ปกติพี่โอ๊ตใช้รถคันนี้ประมาณไหน
ก็ใช้เยอะอยู่ครับ ก็มีทริปประจำปีปีละสองครั้ง
ครับ อ่า
ขึ้นเหนือล่องใต้ไปอีสานใช่ครับก็เน้นสุดเขตประเทศไทยเลย
ครับ อ่า คือ ครับ คือด้วยรถพื้นฐานเป็น sport touring อะเนาะ
ครับ
ในการขี่ทางไกลเป็นไงครับ เมื่อยอะไรไหม
ผมว่าไม่ค่อยเมื่อยนะครับใช่ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีเลยครับ
ฮะ ครับ
ครับ เพราะว่า
คือถ้า ถ้านั่งอะไรต่างๆเขาออกแบบมา
Sport Touring
เนาะ
ใช่ครับ
ครับกึ่ง
อ๋อ
sport touring มากกว่า
ครับ
ครับจะไม่จะไม่ได้ก้มก้มหลังเหมือนแบบพวกรถสปอร์ต
อ่า
ครับถ้ารถสปอร์ตนี่เราก็ขี่ไกลๆก็จะมีบ้าง แต่ถ้าสำหรับ
ครับ
Hayabusa เนี่ยคือออกแบบมาเพื่อเหมือนเที่ยวได้ด้วย
อืม
ใช้ความเร็วได้ด้วย
อืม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 ครับพี่ว่าถ้ามีเพื่อนๆสนใจ
ครับ
มีความแนะนำไงก็เชิญชวนเพื่อนๆมาขี่ฮายาด้วยกัน
ก็ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองครับว่า feeling มันเป็นยังไง ใช่ครับว่าเป็นรถดีขนาดไหนอ่า
ฮะ ครับ
คุ้มสมกับราคาไหม ใช่ครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ
ครับ อ๋อ ครับผมอ่าก็อันนี้เป็นเสียงยืนยันจาก
ครับ
เสียงยืนยัน
แฟนฮายานะครับตอนนี้ขอบคุณพี่โอ๊ตครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวเอกไปดู Gen สาม generation ล่าสุดของ
ครับ
Hayabusa กัน
ครับ
ครับ
เบิ้ลยาวไปเลยถ้าเราปรับมาอีกเบิ้ลเลยใช่ก็แล้วแต่
ครับก็มาถึง generation ล่าสุดของ
ครับ
Hayabusa ถือว่าเป็น
ครับ
gen ที่ สาม นะครับเอก
ครับ
คันนี้เป็นโฉมโมเดลปี
อ่าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ครับ
ครับผม
ครับ ก็จะเป็น Hayabusa เนี่ยจะเปลี่ยนโฉมในปี ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ครับ ก็มาเป็น Gen สาม แล้ว
ครับคือปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือ Gen สาม เวอร์ชันแรกเลย
ใช่ครับ
คันแรกรุ่นแรกเลยครับผม
ใช่ครับ
อันดับแรกเลยความแตกต่างของ Gen สาม กับ หนึ่งสอง ต่างกันตรงไหนบ้างครับ
Gen สาม Gen สาม กับ หนึ่งสอง ใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็คือแทบจะเปลี่ยนโฉม
ครับ
ใหม่ทั้งหมดเลย
fairing ภายนอก
ทุกอย่างครับทั้ง fairing ภายนอก
ครับผม
ระบบ
ฮะ
ระบบการขับขี่ ระบบการช่วยเหลือ
อืม ครับ
ครับ Hayabusa เปลี่ยนเปลี่ยนโฉมทั้งหมดเลย
ถือว่าถือว่าตัวนี้เป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่เลยของฮายาครับผมเอาไล่ไล่เรียงแต่ภายนอกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชุด fairing
ครับ
ก็ยังดูอวบอ้วนเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไฟหน้าไฟท้าย
ใช่ครับระบบแฟร์ลง
ครับผม
fairing คือเปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
หมดเลยครับ
ในความคิดของเอกคิดว่าในโฉมล่าสุดเนี่ย มันดูปราดเปรียวเพรียวบางขึ้นไหม หรือว่าใกล้เคียงกับเดิมนั่นแหละ
เออจริง ๆ แล้วอ่ะมิติในการขี่อะครับ
ครับ
ระหว่าง Gen หนึ่ง สอง สามอ่ะ
ฮะ
แทบจะใกล้ใกล้เคียงแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างเลย
ครับ อืม
ครับอารมณ์อารมณ์ในการขับขี่ก็จะใกล้เคียงกันหมด
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าเอ่อเพิ่มเทคโนโลยีขึ้นมาเพื่อให้ให้คนที่ใช้งานเนี่ยขี่ง่ายมากขึ้น
อืม ไงอ่าครับผม
ครับ
คือพูดถึงถ้าถ้าเรื่อง feeling เนี่ย ใกล้เคียงกันเพราะว่าโครงสร้าง
ใกล้เคียงกัน
mainframe อะไรต่างๆ
เหมือนกัน
คล้ายๆกันเลย
คล้ายกันครับ
อาจจะมีการปรับในส่วนของ swing arm หรือระบบช่วงล่างอะไรนิดหน่อย
ใช่ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ทำให้ feeling เปลี่ยนแปลงเยอะครับผม
ใช่ครับ
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์พื้นฐานเครื่องยนต์ใกล้เคียงกันหมดครับ
ก็ยังเป็น พันสามร้อยสี่สิบฮะ
ใช่ครับแต่จะแรงม้าจะแตกต่างกัน
อืม ครับผม
ครับ ถ้าพูดถึงแรงม้าแล้วอ่ะ Gen สอง จะแรงม้าเยอะ
อ่า
เยอะกว่า
ครับ
ครับ
ครับคือมาถึง Gen สามแรงม้าอาจจะ
drop ลงมาหน่อยด้วยมาตรฐาน
อ่า ครับ
ทางการ ผลิต
อย่างอ่าอย่างที่บอกคือ
ครับ ครับพันธสัญญาหลาย
หลายๆเรื่อง
ๆ เรื่องครับ
ค่าไอเสียหรืออะไรต่างๆหลายๆอย่างมันเป็นส่วนประกอบทำให้แรงม้าจะลดลงแต่ความเร็ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็ความเร็วก็ยังยังยัง เหมือนเดิม
ครับผมก็ยังสูงแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เคลมแล้วว่าเป็นรถที่เร็วที่สุดอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับและในส่วนของโหมดช่วยขับขี่คันนี้มันมีอะไรบ้างครับเอก
ครับไม่ได้แตกต่าง ใช่ครับ
Gen สาม
คันนี้ก็จะมีโหมด เอ บี ซี เหมือนกันครับ
อ่าเหมือนอ่า
แล้วก็มีจะมีเพิ่มขึ้นมาคือ ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม
ครับ
ครับ ก็สามารถปรับละเอียดได้อีก
ฮะ
ครับ ว่าเราจะใช้ traction เท่าไหร่
อ๋อ
ครับ จะเบรกเท่าใช้เอ่อ quick shift เท่าไหร่
ครับ
ครับ สามารถปรับเองได้ มีวัดเอียง
ครับ
ครับ มีวัดเอียง แล้วก็
ฮะ
วัดระดับคันเร่ง
ครับ
ที่หน้าจอว่าเราบิดระยะคันเร่งเนี่ยสูง
ฮะ
ระดับไหน
อ๋อ
ครับ
ซึ่งไอ้พวกนี้ต่างๆพวกนี้ตั้งได้ปรับ
มีมาให้ เอ่อพวกนี้เอ่อพวกวัดเอียงพวกอะไรพวกเนี้ยเราสามารถดูได้จากหน้าจอเลย
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ ซึ่ง Gen สอง
อ๋อ
ก็ยังไม่มี Gen Gen หนึ่งก็ไม่มีอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
ครับ ตัวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาในหลาย ๆ เรื่อง
ครับ
ครับ
เทคโนโลยีสูงที่สุดแล้วณ
ใช่ครับ
ณเวลานี้
ใช่ครับ
ครับผมมีอะไรที่ แต่งเติมเพิ่มเข้าไปบ้าง
คันนี้ก็มีในเรื่องของเอ่อปรับจูนในเรื่องของกล่อง
ครับ
นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นท่อ
ฮะ
ครับ ก็จะเป็นท่อ Akrapovic Full
ครับ
ครับ แล้วก็ กรองอากาศ
ครับ
ครับ เพื่อเพิ่ม performance ของของรถให้ดีมากขึ้น
ครับผม
ครับ
ซึ่งจากไออุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้าไป
ครับ
ความแตกต่าง
เอ่อก็เพิ่มแรงม้าขึ้นมาครับ
ครับ
ครับ
อืม
จากเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบแปดก็เป็น
ครับ
สองร้อย กว่า
ด้วยอะไรบ้างนะอุปกรณ์
เอ่อก็ท่อ
ท่อกรอง
กรองกล่อง
กล่องสามชิ้นนี้เท่านั้น
ครับ สามชิ้นนี้
เพิ่มแรงม้าขึ้นมาได้ขนาดนี้ครับผมในส่วนอื่นไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้ว
ใช่ครับ ไม่ต้องทำอะไรเครื่องยนต์ก็มาตรฐานของของทาง Suzuki ได้เลย
ครับ
ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรครับ
อ่า จากประสบการณ์เอกน่าจะผ่าน Hayabusa ผ่านมือมาแล้วเคยขับขี่ได้ทุกเจนแล้ว
ครับ ครับ ทุกเจนแล้วครับ
ในความคิดของเอกคิดว่าเจนไหนที่มันขี่สนุก หรือว่าที่ชอบที่สุด
ถ้าเอาขี่สนุก ถ้าเอาเอาขี่สนุกตาม
เอาความรู้สึกของเราใช่ใช่ใช่
ตามตามตามความรู้สึกเรา เราคิดว่า Gen สอง สนุก
อ่า
ครับ
ครับ
Gen สอง ใช้ความเร็วสูงๆแล้วรู้สึกมั่นใจ
ครับ
ครับ แต่ Gen สาม ถามว่าดีไหมดีด้วยเทคโนโลยี
ฮะ ครับ
แต่ความรู้สึกเรายังรู้สึกว่าเวลาเราขี่แล้วรถเบา
อ่า
เรายังติดกับความรู้สึกรถหนัก
อ๋อ
<laughs> ครับ ดิบๆหน่อยกลางๆดิบๆครับ
คือ แต่ความเบาที่เรารู้สึกใน Gen สามเนี่ยคือมันเป็นการพัฒนาที่เขาช่วยใช่ไหมอ่า
ปลอดภัย ครับ ช่วยให้คนขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น
ครับผม
ครับ
แต่เราอาจจะคุ้นกับรถรถเก่าฮะเรารถเก่าเราก็
นั่นแหละครับ รถเก่าใช่ครับ ก็ยังยังยังแบบยังติดกับกับเขาเรียกว่าอะไรนะ
หนักหน่อย
ความดิบๆเถื่อนๆ
ครับอ่า
มากกว่า
ครับ
ครับ
เอกครับถ้าโอเคถ้าเป็น Gen สามปัจจุบันเนี่ยทาง Suzuki เองเขาก็ยังมีขายอยู่
ครับ ก็ยังมีขายอยู่ครับก็จะมี
ครับ ครับ
Gen สาม นี่ก็จะมีเป็นตัว Limited ออกมาด้วย
อ่า
ครับ ตัวครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
ครับ
ของทาง Suzuki
ครับผม
ครับ ก็มีแค่ เก้า คันในไทย
อ่า
ครับ
ครับแต่ทั้งนี้ถ้าย้อนกลับไปเป็น Gen หนึ่ง สอง
ครับ
ในบ้านเราปัจจุบันนี้ยังพอหารถได้ไหมเอ่ย
เอ่อ ยังพอหาได้ครับ ก็ยังมีรถซื้อขายแลกเปลี่ยนวนเวียนกัน
ฮะ ครับ
ครับ ก็ดูตามราคาก็ขึ้นอยู่กับตามแต่สภาพ
ฮะ
ครับ
ครับผม
นั่นแหละครับ
ราคาเอกพอจะคร่าวๆให้ได้ไหมครับว่า Gen หนึ่ง Gen สองราคามันราคากลางมันได้อยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ครับ Gen หนึ่ง ถ้าราคารถทะเบียนนะครับ ถ้าราคารถทะเบียนก็อยู่ประมาณแสน
ฮะ
แสนกว่าๆแสนนิดๆนะครับ
ครับ
ส่วน Gen สองอ่ะก็แล้วตามแต่ปี
อ่า
ครับ ถ้ารถทะเบียนก็อยู่ประมาณ ห้าแสน หกแสน ก็ยังพอหาได้อยู่
ครับ อ่า
ครับ สภาพสวยๆมีของแต่งมาแล้ว
ครับ
ล้อมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ท่อมาแล้ว
ครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายเนาะเพราะมันอ่า
ใช่ครับใช่
ครับผมแล้วตอนนี้ในมุมมองในฐานะที่เป็นช่าง service ด้วย
ครับ
Hayabusa แต่ละ gen มันมีความยากง่ายในการ service ยังไงบ้างครับ gen หนึ่งสองสามอะไร
ความยากง่ายในการ service
ฮะ
แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ค่ะ
ก็ดูแลในเรื่องของเอ่ออะไหล่สิ้นเปลือง
ครับ
อย่างเอ่อน้ำมันเครื่อง
อ่า
นะครับ ดูแลน้ำมันเครื่อง โซ่ สเตอร์ครับ แล้วก็กรองอากาศ
ฮะ
แค่นั้นเองครับระบบน้ำมันเบรกถ่ายให้ตามระยะ
ครับ ครับ
ครับแค่นั้นเอง
ถึงแม้จะเป็น gen หนึ่ง gen สองที่อายุค่อนข้างมากอย่าง gen หนึ่งเนี่ยปีเก้าเก้าเลย
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีปัญหาครับ
เท่าที่ผ่านมายังไม่เคยเจอรถที่อ่า
ใช่ครับถ้าถ้าโดยพื้นฐานระบบเครื่องแล้วอ่ะ
ครับ
ถือว่าค่อนข้างจะเหนียว
ครับ
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นในมุมมองของเอกคิดว่าฮายาเป็นรถที่น่าเล่นไหมในปัจจุบันนี้
นั่นแหละครับ เอ่อน่าเล่นครับ
ฮะ
เก็บได้ยาวๆเลย ขี่ได้ยาวๆเลย
ครับ
ครับ เพียงแต่ว่าต้องอาศัยการดูแลของของเจ้าของรถด้วย
อ่า
ครับ แค่นั้นเอง
โอเคครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณเอกและพี่ๆทุกท่านมากสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับพี่
แล้วก็วันนี้สำหรับสถานที่ที่เราถ่ายทำกันวันนี้ครับโรงงานไทยซูซูกิต้องขอขอบคุณโรงงานไทยซูซูกิด้วยครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้ครับครับวันนี้ขอบคุณมากครับเอกสวัสดีครับ
ครับ ไทยซูซูกิ ครับ ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพี่ๆเจ้าหน้าที่จากซูซูกิมอเตอร์เซลนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับ ผมเบนซ์นะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่การตลาดนะครับ เกี่ยวกับ digital marketing นะครับ บริษัท Suzuki Motor Sales Corporation ประเทศไทยครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ เซลต้อมนะคะ จาก Suzuki แห่งประเทศไทยค่ะ
พี่เบนซ์ครับปัจจุบันซูซูกิเรายังขาย
ครับ
Hayabusa อยู่
ใช่ครับผมต่อเนื่องมาตั้งแต่
นะครับ ใน
Gen หนึ่ง Gen สอง และ Gen สามเลย
ครับผมนะฮะปัจจุบัน
ครับ
Gen สามเรามีรถขายมีกี่เวอร์ชันกี่รุ่นอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ Gen สามเนี่ย ตอนนี้เรานำเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับผม
อ่า
ตอนนี้เป็นรุ่นที่สามนะ
ใช่ค่ะเป็นเจนที่สาม
ใช่ไหมฮะเป็นปี
ครับ
เป็น เป็นปีที่
ใช่ค่ะ
ปีที่สามของ gen นี้
สาม ปีที่สามของ Gen สาม
อ่าครับ
ใช่
นะครับ ก็มีการเปลี่ยนรูปแบบของสี
ครับ
นะครับ แล้วก็ inspiration ต่างๆ ในตัวรถนะครับผม
อ่า
รวมถึงในปลายปีที่ผ่านมานะครับ
อ่า
เรามีการนำตัวครบรอบ ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปี
อืม
Hayabusa
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวยี่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย เป็นสีพิเศษที่เป็นสีส้มนะครับ
ฮะ ครับ
มี เก้า คันในประเทศไทยเท่านั้น
ฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ถูกจับจองเป็นเจ้าของไปเรียบร้อยครับพี่ปอน
เรียบร้อยแล้วครับผม
หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
โอ้โห
ฮะ
ใช่
ต้องบอกว่าตำนานที่มีอย่างยาวนาน แล้วก็มีคนติดตามแล้วก็ มีคนรัก
ฮะ
นะครับ ในเอกลักษณ์ของรถขนาดเนี้ย ปลื้มใจมากๆเลยครับ
ครับผมก็คืออันหนึ่งจากเท่าที่ทราบมา
ใช่ค่ะ
ครับ
รถที่มีการผลิตรายผลิตยาวนานเนี้ยหลายสิบปีเนี่ย
ครับ
หลายๆรุ่นคือยอดขายเขาจะตกลง ในทางตรงข้าม
อ่า
Hayabusa กับยอดขายเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ไม่เฉพาะในประเทศไทยนะทั่วโลกคือยอดขาย Hayabusa เพิ่มขึ้นตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ Hayabusa เป็นรถที่ inspire คนมากครับไม่ใช่รถ
อืม
เป็นรถที่ไม่ใช่รถ
อ่า
เป็นรถที่เป็นของสะสม
ครับ
ของคนที่ มี storytelling กับ รถมอเตอร์ไซค์
อืม
ต้องบอกว่าเป็นความฝันของกับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่บิ๊กไบค์หลาย ๆ คนที่ผ่านมาเลย
ครับผม
นะฮะ
เรียกว่าถ้าเป็นเจ้าของ Hayabusa เนี่ยไม่ต้องกลัวตกเทรนด์ตกรุ่นแน่นอน
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ถือ
มันจะอยู่กับคุณไปอีก เป็นตำนานไปกับคุณอย่างแน่นอนครับ
ครับผมครับเพราะฉะนั้นมาถึงตอนนี้
ครับ
ในเรื่องของราคาโปรโมชั่นขายต่าง
ได้ค่ะ
คันนี้มีราคายังไงบ้าง
ๆครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นและ warranty ยังไงบ้างใช่ไหมฮะ
ครับผมอ่าครับ
ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะตัวนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้าจับจองไปหรือว่าซื้อไปนะคะก็จะมี
ครับ
warranty ตัวรถอะค่ะไม่จำกัดระยะทางเป็นเวลาสองปีให้เลย
ฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
คุ้มมาก
สองปีไม่จำกัดระยะทางครับท่านผู้
ใช่
อ่า
ชม
ไม่จำกัดระยะทางเลยค่ะ
จะขี่ไปกลับเหนือใต้เหนือใต้ยังไงก็ได้ครับสองปีเรา
ครับ
warranty ให้ตลอด
ครับ
ใช่ค่ะ
สองปี
คืออย่างอย่างที่พี่ๆผู้ใช้เล่าให้ฟังแล้วว่าการันตีว่าเครื่องมันทนเหลือเกิน
ค่ะ
ยอด
ตอนนั้นการันตีกันยาวๆไปเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันศูนย์บริการเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ศูนย์บริการหกที่เนาะตอนนี้
มีค่ะ ใช่ค่ะหกที่ค่ะ
ฮะ ฮะ
ก็จะมีที่ Suzuki กรุงเทพก็คือจะเป็นพัฒนาการค่ะแล้วก็ที่ปริมณฑลนะคะก็จะมีที่รังสิตแล้วก็จะมีนครปฐมที่อ้อมใหญ่ค่ะ
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ครับ
ส่วนที่ภาคส่วนกลางๆไปๆก็ประมาณลพบุรีค่ะสิริชัยลพบุรีแล้วก็โซนภาคใต้นะคะก็จะเป็นที่ภูเก็ตหาดใหญ่ค่ะ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ส่วนในอนาคตนะคะเราก็จะมีเปิดเพิ่มแน่นอนทั่วประเทศเลยไม่ต้องกังวลค่ะ
ฮะ ครับผม อ่า
ค่ะ
ก็การันตีว่าในเรื่องของการศูนย์บริการอะไรต่างๆรองรับแน่นอน
ค่ะ
นะครับตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจถ้าจะติดต่อโดยตรงกับทาง
ใช่
Suzuki Motorcycle ติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ เอ่อถ้าท่านที่สนใจ Suzuki นะครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
น้องต้อมแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ไม่เป็นเพียงแต่ Suzuki Hayabusa เท่านั้นนะครับ
อ่า
ค่ะ
หมายถึง Suzuki Big Bike ทุกรุ่นเลยนะครับ
ครับ อ่า
สามารถติดต่อทางช่องทาง Suzuki เว็บไซต์ suzuki motorsale dot co dot th นะครับ
ใช่ค่ะ
Suzuki Society Thailand หรือ แอดไลน์ Suzuki Society ที เอช ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับรถบิ๊กไบค์ของ Suzuki ก็ติดต่อตามช่องทางที่บอกไปนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เบนซ์และน้องมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ